สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กร และความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเราค่ะ อยู่กับคุณครูยามิละบัวสามพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะคะ วันนี้คุณครูยามิละไม่ได้มาสอนภาษามาลายูเหมือนเดิมนะคะ แต่จะมาบอกเล่า เรื่องเกี่ยวกับหนังสือ เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ในหัวข้อที่ชื่อว่าป้ายยาหนังสือน่าอ่าน Depression Diary ค่ะ มอบเวลานี้ให้กับครูละเลยนะคะ
โอเคได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สกรีนนิดนึงนะคะ ไม่มีอะไรมากหรอก โอเคค่ะ ก็ ถือว่ามาเป็นการป้ายยาหนังสือนะคะ จริงๆหนังสือทางจิตเวชอะค่ะเราจะรู้จักกันในนามหนังสือที่เป็นเรื่องของตำรา ซะส่วนใหญ่ แต่ว่ามันก็จะมีหนังสืออีกแบบหนึ่งค่ะที่ ทุกคนอาจจะมีคนอาจจะเคยผ่านตามาบ้าง แต่ว่ามันก็จะมี หนังสืออีกประเภทหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ อันนี้นะคะก็จะเป็น Depression Diary Depression Diary ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหนังสือ ที่ผู้ป่วยซึมเศร้านะคะเขาจะเป็นคนที่เรียบเรียงเป็นวรรณกรรม ขึ้นมาว่ากว่าเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เขาเล่าถึงวิธีการหรือความรู้สึกของคนไข้ที่เป็น จะ ไม่ใช่ จริงๆมันจะมี มี หนังสือที่เคยได้รางวัลซีไรต์ด้วย ที่ยอดภูเขาเดียวดายหรืออีกหลายๆเล่มนะคะซึ่งเดี๋ยว ถ้าใคร ยังไงต่อไปก็คือเดี๋ยวจะแนะนำหนังสือเล่มต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็คือน่าสนใจมากนะคะ Depression Diary นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของคุณแมนดี้ เป็นคนไทยนะคะเขาเล่าเป็นคนไทยเลยแหละก็เป็นนามสมมุติว่าแมนดี้นะคะเล่มนี้209 บาท บอกราคาด้วยจริงๆก็คือสนใจตรงที่แบบเอ้ยมันน่ารักมันมีอะไรหรือเปล่าข้างในพอได้อ่านขึ้นมาปุ๊บ ข้างในเนี้ยค่ะจะเล่าถึง ความ คุณแมนดี้อะค่ะ ว่าเขาเป็นอะไรยังไงถึงได้กลายมาเป็นโรคซึมเศร้าซึ่ง สารบัญของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ เริ่มแรกเขาจะเป็นคุณพ่อของเขาที่เล่าว่าลูกของเขาเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วพ่อจะรู้สึกยังไง ซึ่งเท่าที่เรารู้กันก็คือพ่อคนเป็นพ่อส่วนใหญ่ก็จะพ่อแม่ก็คือคาดหวัง เพราะว่าคุณแบนดี้เองเป็นคนที่เรียนเก่งมาก ได้ไปแลกเปลี่ยนตั้งแต่ม.4 ที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็คือเขาเป็นคน ดูแลตัวเองอะไรได้ดีมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งที่ต้องกลับมาไทยแล้วก็จะกลายเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่ง หัวข้อต่อมาก็คือเขาก็จะเล่าว่าเนี่ยคุณแมนดี้ ไปเรียนตอนไปเรียนก็คือไปเรียนอยู่คนเดียว ตั้งแต่ม.4 เขาเก่งเขาสามารถที่จะผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆได้มากมาย แต่จู่ๆวันหนึ่งเขาไม่สามารถผ่านเรื่องราวที่มัน เข้ามาในชีวิตของเขาได้จากที่เป็นคนที่ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรตลอดเวลา วันหนึ่งเขาไม่ออกจากห้องเลย อยู่แต่ในห้องคนเดียว เขาจะเล่าความรู้สึกตรงนี้คือแบบพอได้อ่านแล้วรู้สึกว่าโหเขารู้สึกถึงขนาดนี้เลยนะ คนไข้จะมีความรู้สึกประมาณนี้นะ จนกระทั่งวันหนึ่งเขา สมัยก่อนนะคะ อันนี้หนังสือเนี่ยค่ะ มันเป็นหนังสือที่พ.ศ. 2560 ก็ยังไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ประมาณ 8 ปี เมื่อ 8 ปีที่แล้วการเข้าถึงการรักษาหรือความรู้เกี่ยวกับโรคทางจิตเวชอะมัน ก็มีแต่ว่าก็ยังน้อยอยู่ แต่ด้วยความที่ คุณแมนดี้เองอะก็จะเป็นคนที่แบบอ่านหนังสือทั้งเทคภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็เข้าถึงอินเทอร์เน็ต เขาก็เริ่มเรียนรู้ว่าเฮ้ยที่เขาเป็นอ่ะ มันไม่ปกตินะ มีคนทักเขามากมายว่า ทำไมไม่ไปเรียนหนังสือทำไมไม่ออกไปหาสังคมอย่างเงี้ย จนกระทั่งเขาบอกตัวเองว่าเนี่ยเขาเป็น ดอกไม้ หัวข้อที่3เนี่ยค่ะ จะน่าสนใจตรงที่เขาบอกว่าดอกไม้บนหัวมีนามว่า depression ตรงนี้คือเขาเล่าเรื่องราวแบบน่ารักมากอ่ะเขา บอกว่าตัวเองอ่ะเป็นโรคซึมเศร้า มันมีอะไรแปลกๆขึ้นมาในหัวเขา เขารู้สึกว่าเขาไม่เหมือนกับคนอื่น ซึ่งสิ่งนั้นน่ะเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรในหนังสืออะค่ะ มันจะ เดี๋ยวนะ กล้อง กล้องกล้องกล้อง ถ้าเขา ไม่โฟกัส อุ้ย
มองไม่เห็นนะหรอก
รู้สึกว่าไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่าย อันนี้ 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 นี่ไง
อ๋ออ๋อ
คือคุณ
ตัวเขาใช่ไหม
ใช่ตัวเขา แล้วก็มันจะมีตัวดอกไม้ที่อ
ตัวการ์ตูน อยู่บนหัว
ยู่บนหัวเขาขึ้นมา ใช่ ไหนแล้วอ่ะ น้องคนนี้มองไม่เห็นอ่ะทำไมน้องคนนี้มองไม่เห็น
อ่ะ เห็นแต่น้องค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาแหละ นี่ไงเห็นไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
เห็นไหม
นิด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 
อ่าก็จะเป็น ก็จะเป็นคุณแมนดี้ที่บอกว่าเฮ้ยเขารู้สึกว่าเขามองกระจกแล้วมันมีอะไรงอกขึ้นมาที่หัวเขา
อืม
จนกระทั่งเขาไปหาข้อมูลว่าสิ่งที่เขาเป็นอาการที่เขาเป็นน่ะ น่าจะเป็นโรคซึมเศร้านะ เมื่อเขาเป็นเขารู้สึกแบบนั้นไปแล้วแต่เขารู้สึกด้วยตัวเองยังไม่มีใครมายืนยันว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้านะ เขาก็เลยไปหาเพื่อน มันมีความโชคดีตรงที่เพื่อนก็คือเคยผ่านประสบการณ์คนในครอบครัวเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อนก็เลยบอกคุณแมนดี้ไปคุณแมนดี้ก็อ่ะฟังจนกระทั่งเขายอม ควัก เพื่อนเป็นคนให้เงินไปหาหมอ ด้วยซ้ำไปครั้งแรกเพราะว่าเขาไม่กล้าไปโรงพยาบาลจิตเวชที่อยู่กรุงเทพนะคะที่เป็นโรงพยาบาลรัฐเขาไปโรงพยาบาลเอกชนซึ่งแน่นอนว่ามันแพงอ่ะ แต่ว่าเขาก็ยอมไปเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าเป็นอะไร เขาก็อยู่กับสิ่งนั้นได้ตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นอ่ะ ครอบครัว ต้องรู้แล้วว่าเขาเป็นเพราะว่ามันเริ่มมีปัญหาเยอะขึ้นเหมือนค่าใช้จ่ายมันต้องเยอะขึ้นแล้ว เขารู้สึกว่าเขาต้องเปิดเผยตัวเองอ่ะหมอก็แจ้งว่าอาจจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่คุยกับเขาได้อย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่า จะทำยังไงนะที่จะกล้าไปบอกที่บ้านกล้าไปบอกพ่อแม่ว่า เขาอ่ะเป็นโรคนี้นะ ซึ่ง แน่นอนว่ากว่าเขาจะยอมครั้งแรกอะที่ไปบอกก็คือ พ่อแม่ไม่ยอมรับคิดว่ามันไม่ใช่ ซึมเศร้าได้ยังไงก็เห็นเหมือนเดิมนี่ก็มีแค่แบบเปลี่ยนไปแค่แป๊บเดียวเองตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วไม่ใช่หรอ ทุกคนก็แบบปฏิเสธเขา จนกระทั่งแบบวันหนึ่งหมอเป็นคนโทรเป็นคนคุยกับ ญาติเองว่าเอ้ยลูกคุณเป็นโรคซึมเศร้านะซึ่งวิธีการของหมอ ในเคสของคุณแมนดี้ก็แบบเออน่ารักมากอะหมอเปรียบเทียบแบบ ว่าคนไข้ สิ่งที่เขาเป็นอ่ะก็เหมือนกับ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่เขาเป็นจริงนะไม่ใช่ว่ามันเป็นแค่ความคิดของเขาจริงๆถ้าเกิดว่ามันมีโรคนี้ลูกคุณเป็นโรคนี้อะคุณจะต้องดูแลเขายังไงก็เทียบกับ โรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งพ่อกับแม่ก็คือแบบ เริ่มยอมรับแล้วก็เริ่มอยู่กับเขาได้แต่ ความเป็นโรคทางจิตเวชอะค่ะเวลาอยู่ในสังคมบางสังคมก็โอเครับทราบเข้าใจได้ว่าเนี่ยเป็นโรคนะแต่บางคนก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่จะไปอยู่ในสังคมได้ก็เหมือนพอเวลาได้อ่านเราก็ สามารถที่แบบจะวางแผนว่าเฮ้ยวันหนึ่งคนไข้ต้องไปอยู่ข้างนอกได้อะคนไข้จะต้องไปอยู่แล้วอยู่แบบไหนยังไงซึ่งครอบครัว ก็สำคัญสังคมก็สำคัญด้วยแล้วก็ในเนื้อหาเล่มนี้ค่ะก็จะ มีความ เขาจะบอกเรื่องราวเรื่องของการรักษาด้วยซึ่งอย่างที่เราทราบกันก็คือโรคซึมเศร้า เรื่องยา 80-90% ที่จะช่วยใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องครอบครัวแล้วก็มันจะมีเรื่อง ที่ทำได้ในประเทศไทยแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่นิยมมากนักเรื่องของการสะกดจิตอย่างเงี้ยมันมีอยู่แต่ว่ามันต้องใช้ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเยอะเขาก็เลย แต่ว่าเขาเล่าให้ฟังว่ามันมีแบบนี้นะ ซึ่งการเป็นโรคทางจิตเวชค่ะเรื่องโรคซึมเศร้าที่เขาเป็นอ่ะ มันไม่ได้ดำเนินแบบว่าตอนนี้ดีแล้วก็จะดีไปตลอด วันหนึ่งมันมีความเครียดขึ้นมาวันหนึ่งมันมีอะไรขึ้นมาที่จะทำให้เขาอ่ะ อาการ drop ลงอาการแย่ลง down ลงมันมีได้ตลอดเวลาแล้ว เขาจะต้องอยู่กับสิ่งนั้นยังไงอย่างเงี้ยค่ะมันจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่เป็นโรคจิตเวชอย่างโรคซึมเศร้าอ่ะได้ดีมากอยากให้ทุกคนลองไปอ่านดูนะคะเล่มเนี้ย ไม่ได้แพงหรือใครอยากยืมได้นะคะสภาพยับเยินแล้ว ก็คือ เป็นเรื่องราวที่ อยากให้ทุกคนได้ลองอ่านกันเพราะว่าถ้าเราเรียนรู้เกี่ยวกับ เราต้องอยู่กับคนไข้จิตเวชอยู่แล้วค่ะโรคซึมเศร้าก็เจอกันบ่อยๆอยู่แล้วถ้าใครสามารถที่จะแบบ เข้าใจความรู้สึก เขาได้ด้วยผ่านตัวหนังสืออย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็เรื่องนี้ รู้สึกว่าอ่านง่ายไม่ได้แบบ อ่านยากขนาดนั้นนะคะก็เนื้อหาในเล่มก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้เล่าไปแบบคร่าวๆเนาะ โอ๊ยทำไมสลับข้าง สลับข้าง ถ่ายแล้วเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะ
ก็
สวยส
อ่านง่ายใช่ไหมคะใช้ภาษาง่ายๆเนาะ
วย อ่านง่าย
ทีนี้คำถามของพี่เป๋าคือสำหรับตัวครูยามิระเองอะค่ะเวลาที่
ใช่ค่ะ
ได้อ่านไปแล้วเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้อะไรบ้างอะคะพี่เป๋า stop ให้
จริงๆ อ่ะ จริงๆจริงๆเรื่องนี้ค่ะก็คืออย่างที่บอกไปว่า เวลามันเป็นเรื่องทางทฤษฎีอย่างเงี้ยเราอ่านได้เฮ้ยมีอาการอย่างนี้นะอาการ depressive Episode ต่างๆอะค่ะมันจะแบบเออมีอาการนี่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 เราก็อ่ะเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้แต่ความรู้สึกข้างในสิ่งที่เขาบรรยายอะ ในหนังสือจะบอกรายละเอียดที่มันค่อนข้างจะแบบอ๋อเขารู้สึกถึงขนาดนี้นะมันมีความลึกซึ้งขนาดนี้นะมันทำให้เรารู้สึกว่าพอเราได้ไปคุยกับคนไข้จริงๆอะมันเข้าใจเยอะขึ้นมากขึ้นผ่านเรื่องราวเหมือนเราอ่านนิยายเล่มหนึ่งแต่อันเนี้ยเป็นชีวประวัติของเขาที่เขาอยู่ เขาเป็นอยู่แล้วก็ เป็นเรื่องราวที่เราแบบต้องรู้เกี่ยวกับเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะอยากลอง มันสนุกที่ได้อ่านแล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้น
อืม
ด้วยมากกว่าตัวทฤษฎีแบบเอ้ยมีแค่นี้แค่นี้แค่นี้แต่อันเนี้ยมันมีเรื่องของความรู้สึกเข้ามาเยอะมากขึ้น อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะเล่มเนี้ยจะเป็นเรื่องของ depress มันจะมีคนไข้ มันจะมีเรื่องของอะไรนะ ผมเป็นปัญผมเป็นเด็กปัญญาอ่อนก็น่าสนุกเหมือนกันมันมีวรรณกรรมอีกหลายๆเล่มลองหนูอะลองศึกษาลองอ่านดูแบบอยากรู้ว่ามันมีแบบไหนบ้าง หนูก็แบบเก็บหนังสือไว้หลายเล่มเหมือนกันอยากจะลองแบบแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่มนี้ใครสนใจ
โอเค ยืมได้
ทักมาได้
โอเคก็คือ
อืม
สิ่งที่ยามิระได้เรียนรู้ก็คือว่ามันคือประสบการณ์จริงเนาะ ในชีวิตจริงอ่ะมันเขาเล่ามาตั้งแต่เห็นที่มาเนาะเห็นที่มาที่ไปว่าเอ๊ะมันมีอาการแบบไหนแล้วเขาเกิดความรู้สึกอะไรข้างใน แล้วเผอิญเขาไปมีเพื่อนถึงแบบ ได้รู้ว่าเอ้ยสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันเป็นโรคเนาะก็ต้องไปหาหมอเพื่อวินิจฉัยแล้วก็ ต้องกลับมาดูแลแล้วก็ต้องได้รับการช่วยเหลือจากคนในครอบครัว มันก็จะมีประโยชน์กับคนที่ อ่านแบบตอนมันไม่เชิงวิชาการมันก็เลยทำให้คนอ่านเพลินๆแต่เนี่ยมันคือชีวิตจริง เขาก็สามารถที่จะเทียบเคียงได้ว่าเอ้ยเวลาที่เขาไปเจอกับชีวิตจริงของคนบางคนที่มีอาการแบบนี้อะเออก็ต้องไปหาคำตอบเนาะว่ามันเป็นเรื่องปกติ <coughs> ที่คนเราจะรู้สึกแย่ๆหรือว่ามันเป็นโรคไปแล้วที่ต้องได้รับการบำบัดและการรักษาเนาะเพราะจริงๆแล้วซึมเศร้าอ่ะ มันอาจจะยังไม่ถึงเป็นโรคก็ได้ถูกไหมที่เราเรียนมา เวลาที่เราสูญเสียของรักเวลาที่เราผิดหวังมากๆเวลาที่คนในครอบครัวเราเสียชีวิตไป เวลาหมาตัวน้อยของเราที่เราดูแลมันอย่างดีเสียชีวิตไป เป็นธรรมดาที่ทุกคนต้องเสียใจถูกปะ อืมไม่กินไม่นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเศร้าไปเลยแต่ว่าแค่ไหนล่ะเนาะแค่ไหนที่มันแบบปกติแค่ไหนที่มันเป็นโรคเนาะ แล้วข้างในของคนที่แบบเป็นโรคจริงๆอ่ะ ข้างในมันเป็นยังไงมันโหวงยังไงมันรู้สึกยังไงมันรู้สึกแปลกแยกยังไง แล้วเวลาเจอกับผลกระทบคนรอบข้างความรู้สึกมันเป็นอย่างไรเนาะ เวลาเราสูญเสีย ลูกหมาตัวน้อยๆอ่ะเราก็แค่เสียใจแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเซลล์เราแย่ <laughs> ดำดิ่งถูกไหมคะเวลาได้ยินคำพูดอะไรอย่างเงี้ยเออเนาะมันต่างกันซึ่งการอ่านแบบเนี้ยมันได้มันอินเนาะมันอินมากกว่าแล้วมันทำให้เราจำเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ยามิลาบอกเนาะว่ามันมี emotion มันมีความรู้สึก มันมีความรู้สึกมาปะปนด้วยอ่ะมันก็จะทำให้เราแบบ เข้าใจมันมากขึ้นว่าจำได้มากขึ้นเนาะเวลาเทียบเคียงนะคะวันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะก็เหมาะสำหรับทั้งคนที่เป็นบุคลากรสาธารณสุขเนาะที่จะเอาไว้ในการที่จะเข้าใจคนไข้ในมือของเรานะคะแล้วก็กับประชาชนทั่วไปนะคะที่กำลัง สงสัยอยู่พออ่าน Depression Diary เล่มนี้ไปแล้วนะคะก็อาจจะได้ทำให้เข้าใจมากขึ้นเนาะ ว่า ร่างกายข้างนอกดูมันแข็งแรงดีเนาะแต่ข้างในจิตใจอ่ะเจ็บปวดเนาะมัน ร้าวไปหมดแล้วมันไม่มีความหวังมันไม่มี เห็นถึงศักยภาพของคนอื่น แล้วเราจะผ่านพ้นตรงนั้นไปได้ยังไงในหนังสือนี้บอกไหมคะว่าสุดท้ายแล้วก็เคียวไหมดีแล้วหรือยังไงคะ
ก็คนไข้ก็ สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม ใช่
เลย
ถูกต้อง
อาจจะ happy ending ช่วงที่เขาเขียนหนังสือแต่ว่า
เราก็
ชีวิตของเขาจริงๆเราก็ไม่อาจรู้ได้ว่ามันเป็นยังไงแต่ช่วงหนึ่งที่เขาอยากจะแชร์อย่างเงี้ยมันเป็นประโยชน์กับคนคนอื่นได้เยอะมากขอบคุณคุณแมนดี้
ใช่ นะคะ
น่ารักมากค่ะ
ขอบคุณแมนดี้เนาะก็หวังว่าชีวิตณเวลานี้ของคุณแมนดี้ก็สามารถที่จะ
อืม
keep ความสุขเอาไว้ได้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะซึมเศร้า ก็มีหลายเคสนะคะที่สุดท้ายแล้วคุณอาจจะต้องมียาสักหนึ่งเม็ดเนาะ ที่จะต้องกินไปเรื่อยๆแต่คุณก็สามารถใช้ชีวิตของคุณได้ทำงานได้ศักยภาพอะไรของคุณมีเสมอนะคะมันไม่ได้ถดถอยไปสมองก็ยังมีความสามารถเหมือนเดิม คุณเคยเป็นคนขี้วีนยังไงนะเป็นซึมเศร้าแล้วคุณก็ยังเป็นคนขี้วีนเหมือนเดิมได้ <laughs> นะคะสมองคุณไม่ได้เสียอะไรไปนะนิสัยก็ยังเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่อารมณ์มันดิก นะคะก็ถ้ายัง keep contact กับคุณหมออยู่อย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะในฐานะที่เราพี่ก็ดูแลคนไข้ซึมเศร้ามานาน ออกกำลังกายค่ะ อยากให้ keep exercise นะออกกำลังกายเลยออกกำลังกายนี่แบบเป็นยาวิเศษมากๆเลยนะคะเอนโดรฟินก็หลั่งสารความสุขก็หลั่งนะคะคุณก็จะมีความสุขด้วยแล้วก็ความเศร้าก็จะลดลงนะยังไงก็ ถึงแม้ยาไม่ต้องกินแล้วแต่คุณต้องออกกำลังกายนะคะสมองคุณก็จะได้ bright นะเผชิญกับเรื่องต่างๆได้นะคะวันนี้ ในนามของศูนย์เรียนรู้เนาะต้องขอขอบคุณคุณครูยามิลาบัวสามนะคะพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการอยู่ที่โรงพยาบาลสวน Saranrom อย่างสูงเลยที่เสียสละเวลามาแบ่งปันนะคะป้ายยาหนังสือดีๆ Depression Diary นะคะสนใจก็ไป หาซื้อได้ค่ะ 209 บาทนะคะ ซื้อในช่วงลดราคาก็น่าจะถูกกว่านี้เนาะหรือว่าถ้าอยู่ใกล้ๆก็มาหยิบยืมไปได้ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเราจะได้ รีวิวได้อ่านได้ฟังเรื่องราวหนังสือดีๆนะคะ บางทีได้ฟังรีวิวกับการไปอ่านทั้งเล่มเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะเนาะก็อยากให้ได้ไปสัมผัสนะคะ ดื่มด่ำกับ เรื่องราวที่เป็นประสบการณ์จริงๆนะคะ เราจะได้รู้จักกันในโลกต่างๆมากขึ้น วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ติดตามได้ค่ะ ที่ช่อง Saranrom Learning Channel เข้าไปดูคลิปย้อนหลังในเรื่องราวต่างๆ ถ้ายังสนใจเรื่องภาษามาลายูนะคะครูยามิละก็สอนมาหลาย EP แล้วนะ ย้อนกลับเข้าไปดูได้ หรือว่าถ้าอยากจะมาเรียนรู้กับเราสดๆนะคะ ใช้ซูมลิงก์เดิมเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทุกวันราชการวันนี้ ลาแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ